ผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทัวร์ไทยกระจายงานตัวยามบ่ายครับผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนดาวเรืองดาวเรืองของใครตามผมมาครับอาเจอกันครับวันนี้สามคนกันเป็นเจ้าของสวนครับคนนี้ใช่ไหมพี่ช่วยแนะนําชื่อเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองครับพี่ชื่ออะไรครับชื่อสนอครับสนอที่นี่ไหนครับที่นี่สมบลรน ong เหียงอำเภอคอนิคมจังหวัดชลบุรีครับครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ได้มีโอกาสได้รู้จักกับสมแดงใครเป็นคนแนะนําครับ ไปเป็นคนแดะนหจะสมแดงครับอ๋อคุณอุไรครับผมแล้วอันนี้ดาวเรืองตรงเนี้ยมันกี่เดือนแล้วครับอันนี้สิบเจ็ดวันครับอ๋อนี่กี่วันนะสิบเจ็ดวันครับโอ้โหพี่น้องเกษตรกรลองดูครับนี่ดาวเรืองขี่สมแดงสิบเจ็ดวันเป็นไงครับงามไหมครับครับผมแล้วอันนี้คุณสิบเจ็ดวันเนี้ยอันนี้คุณพี่เสนอฉีสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับจบสมแดงไปสองครั้งสองครั้งแล้วอัตราการเฉดก็ 5cc 5cc 5 c ีสองเที่ยวเลยสองเที่ยวเลยสองเที่ยวเลยโอ้50สมแดงบวกอะมิโนได้ไหมครับผมอุ้ยตามหลักมันต้องถ้าเป็นตัวนี้มันต้อง10ถึง2 0 c ีนะอันนี้คุณจะินอเริ่มก่อนอ่าอันนี้เริ่ม 5cc ดูครับอ่าสังเกตดูครับนี่คุณพี่สนอใส่แค่5 c ีครับแต่มันงามอย่างเงี้ยครับโอ้หสุดยอดไหมครับสมแดงเราแล้วนี้ถ้าเป็นไม่ได้นะอย่าเอาคุณพี่สนอก็เพิ่มซัก เนี่ยมันเริ่มเริ่มโตแล้ว10ซีซีเลยนะก็ค่อยๆขยับไปครับอ่า10ปีซีพอมันเป็นดอกก็20ซีซีนะอันแล้วอันนี้อ่าคุณพี่สนอฉีดแล้วมันมีความประทับใจไงเนี่ยคุณพี่ช่วยพาดูได้ไหมครับว่ามันแตกแขนงยังไงลองแนะนําให้เกษตรกรได้มั่นใจเลยครับอาเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองหรือปุยพวกนี้ตามมาครับอ่าคุณพี่สนอช่วยดูครับว่ามันมันแตกแขนงยังไงมันดียังไงครับมันแตกหลายแขนงแตกเยอะและราบ ลากลากจะออกใหม่เยอะแล้วใบนะดูใบมันจะใบเปละไม่ใบละเอียดครับผมใบมันจะใหญ่ครับแล้วใหญ่โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้ที่คุณพี่สนอปลูกเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหมครับมันไม่เป็นแบบนี้คือว่ามันเป็นลักษณะต้นสูงต่ำนู่นมั่งนี่มั่งอันนี้เป็นเหมือนต้นเดียวกันเลยนะเนี่ยดูกล้องนะกล้องสูงเลครับอนเเหมือนต้นเดียวกันเลยนะนอนครับมันเหมือนต้นเดียวคุณพี่สนอบอกเป็นเหมือนต้นเดียวไปเลยครับครับทุกล่องเหมือนต้นเดียวกันหมดมันเป๊ะโอ้โหเหมอเป๊ะ ครับผมโอ้โหจับเงี้ยไหมครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกดาวเรืองหรือปลูกผู้ทุก,กชนิดคุณพ,พี่สนอบอกมันเหมือนดาวเรืองต้นเดียวกันเลยเสมอไป๊ะไหมเป<ห>๊ะก่อนหน้านี้ที่ใช้ไอ้ตัวอื่นนี่มันไม่เป็นแบบนี้มันทรงสูงต่ำๆมันไม่มไม่สมบูรณ์อ่ะครับผมอันนี้มันสมบูรณ์เท่ากันหมดเลยครับแล้วใบเนี่ยโอ้โหไม่เคยเห็นอ่ะไม่เคยเห็นใบเพล่คุณพี่สนอบอกไม่เคยเห็นครับปากเขาเรียกอะไรว่ใบเพล่อะใบเพล่เนี่ยโอ้โหไม่นะครับ เกษตรกรันนี้คือคุณพี่สนอบอกว่าใบเพลเพลเพลเพนี่มันคืออะไรครับก็ป้องงามอ๋อใบเพลเพลอันนั้นมันจะเป็นใายละเอียดคล้ายใบบักชีกันหน่ะตอนที่มันได้ใช้นะครับผมตอนนี้โอ้โหเราดูใบเนี่ยใบงามปุ๊บอย่างนี้ถ้าดอกออกมาคุณพี่สนอว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเดี๋ยวอีกอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมามาดูใหม่ครับผมโอ้จะเต็มไหมครับพี่น้องเกษตรกรอีกประมาณเดือนหนึ่งครับผมก็จะเป็นดอกลาเรืองแล้วจะเป็นทานตะวันใหญ่ครับผมไม่ได้พูดเองนะครับ อ่าคุณพี่สนอคือคนเราเชื่อก,กันนักเกษตรกรที่ใช้แล้วมันเกิดมาจากกว่าประทับใจก็พูดมาจากใจครับอันนี้ดูดาวเรืองิสิบเจ็ดวันแต่ลักษณะอันนี้มันน่าจะเดือนหนึ่งครับเนาะเนาะไม่ถึงไม่ถึงเนี่ยมันสิบเจ็ดวันแต่ม,มันแตกกระแหงแตกยอดแตกช่อแตกอะไรดีมากครับครับผมก็ชัดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกร,ร,ก,รก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอครับผมขอบม,<อ>มูลข้อมูลดีๆจากคุณพี่สนอครับผมและขอขอบคุณบริษัทพอลีนาเน็ตเวิร์ดที่เปรต โสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูลินซีร้็นต์มาช่วยเกษตรกร,กรลดต้นทุนเพิ่มปนผลิตและตรงนี้ยังช่วยปรับสภาพดินฟืน้นฟูดินทำให้พืชเจริญเติบโตวไวออกผลโดกออกผลดีถ้าเป็นดาวเรืองดอกจะโตดอกจะสวยเหี่ยวยากครับครับผมใครรู้จักรเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้